ช่วงสุดท้ายของรายการอยากจะขอพรปีใหม่จากหลวงตาให้กับผู้ฟังให้ผู้ชมรายการแล้วก็ ญาติโยมทั้งประเทศครับหลวงตาครับพรปีใหม่ 2545 ครับ
ปีใหม่ กับปีเก่าตามพื้นเพตามหลักธรรมชาติของมัน ปีใหม่กับปีเก่าก็เราก็มาตั้งขึ้นตามสมมตินิยมให้เป็นเครื่องตื่นเนื้อตื่นตัวปรับปรุงแก้ไขตนให้ดีในปีนี้ปีเก่าที่ผ่านมาแล้วเราก็ให้ลบล้างไป ส่วนปีใหม่ที่ขึ้นมานี้เราก็พยายามทำตัวให้เป็นคนใหม่ขึ้นมาเช่นเคยทำชั่วช้าละโมกก็ให้กลับตัวเป็นคนดีขึ้นมาคนที่มีความดีความชอบอยู่แล้วก็ให้เพิ่มพูนความดีของตนขึ้นไปมากขึ้นโดยลำดับ อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ปรับปรุงแก้ไขตามปีใหม่ปีเก่า นี่ปีใหม่ก็จะเริ่มเข้ามาไม่กี่วันเนี่ยเราก็ให้พยายามตั้งเนื้อตั้งตัวหากเราเคยบกพร่องตรงไหนว่าเป็นความชั่วเสียหายในตัวเองแม้คนอื่นไม่เห็นเราก็เห็นเรารู้เราอยู่เราก็พยายามแก้ไขตัวของเราปรับปรุงตัวของเราให้เข้ากับปีใหม่ได้เราก็จะเป็นคนใหม่ขึ้นมาจากคนเก่าที่บกพร่องกลายเป็นคนที่สมบูรณ์พูนผลขึ้นมาในตัวของเราเราก็จะพอกภาคภูมิใจไปจนกระทั่งถึงปีหน้าเราปรับปรุงอีกปีหน้าก็เพิ่มไม่ให้บกพร่องแล้วก็ดีไปเรื่อยๆอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้รู้จักปฏิบัติตนต่อปีใหม่ปีเก่านะถ้าแบบนอนจมอยู่ในความชั่วช้าอย่างเมื่อปีใหม่ก็ตามปีเก่าก็ตาม เราจะไม่สนใจอะไรยิ่งกว่าความชั่วที่เราเคยฟังเคยทำจนฝังใจและติดใจมาแล้วนี้อย่างเดียวเราจะทำแต่อันนี้คนนี้ก็เรียกว่าจะปีเก่าปีใหม่มากี่ร้อยกี่พันปีเก่าปีใหม่มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็เหมือนนักโทษในเรือนจำนักโทษในเรือนจำเขามีปีใหม่ปีเก่าไหมไปถามคนนี้โทษอันนั้นถามคนนี้โทษนั้นแล้วปีใหม่นี้แกได้คุณอะไรไม่เห็นได้อะไรเลยยังเสียดายอยู่มันยังไม่ออกเรือนจำไปเร็วนี้ไปขโมยเขาเท่านั้นอย่าว่างเพิ่มเขาอีก ถ้าถามนักโทษก็เป็นอย่างนั้นเข้าใจหรือเนี่ยนักโทษจึงไม่มีปีใหม่ปีเก่าคนที่มีความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายก็หาจุดหมายปลายทางไม่ได้เหมือนนักโทษในเรือนจำ ปฏิบัติตน ให้ดีเลยมันไม่สนใจปฏิบัติตนเป็นนักโทษตลอดเวลานี่เราไม่เป็นนักโทษในเรือนจำเราเป็นคนนอกเรือนจำมีเวลาที่จะปรับปรุงตัวเองของเราได้ให้เป็นคนดีเรื่องศีลธรรมเป็นสิ่งจำเป็นมากนะสำหรับชาวพุทธเราจึงขอไปยังให้ชาวพุทธทั้งหลายได้ทราบทั่วหน้ากันว่าศีลธรรมเป็นธรรมชาติที่เลิศเลอเสกสรรมนุษย์ให้เป็นจิตผู้เทวดาอินพรหมจงทั้งหลุดพ้นจากทุกข์ได้ด้วยอำนาจแห่งศีลแห่งธรรมนี้เท่านั้นนอกนั้นไม่มีจึงควรจะพยายามใส่ใจต่อศีลต่อธรรม ในวันหนึ่งคืนหนึ่งคำว่าศีลว่าธรรมคืออะไรคือความดีงาม การทำบุญให้ทานการรักษาจิตใจตนไม่ออกนอกลู่นอกทางไปทางที่เสียหาย รักษาไว้ ด้วยความเข้มงวดกวดขันที่เรียกว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรมรักษาไว้ไม่ให้ไปทำความชั่วคนนี้ก็ดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรียกว่าเป็นผู้ปรับปรุงตัวเข้าสู่ปีใหม่ปีเก่าได้ดี ให้รู้เนื้อรู้ตัวถึงวันเวลาที่เราจะยับยั้งตั้งตัวของเราเข้าสู่คุณงามความดีก็ให้มี วันหนึ่ง24 ชั่วโมงนานมา24 ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่งถึงหลับส่วนมากไม่จะทำไปตามความรื่นเริงบันเทิงของกิเลสที่ฉุดลากไปอย่างนั้นที่จะฉุดลากตัวของเราเข้าสู่ศีลสู่ธรรมใน24 ชั่วโมงวันหนึ่งมีน้อยมากเพราะฉะนั้นจึงยับยั้งตัวไว้ใน24 ชั่วโมงขอให้ได้เวลาทำความดี รวมกันทั้งหมดแล้ววันหนึ่งได้ชั่วโมงหนึ่งนับว่าดีมากเลยนะในขั้นของเรานะ ก็ขอให้มีเวลาจะหลับจะนอนก็ควรจะกราบพระพุทโธธัมโมสังโฆเป็นธรรมที่เลิศเลอมาแต่การไหนๆตั้งกับตั้งกันแล้วขอยึดนี้เข้ามาเป็นหลักใจเราไอ้เรื่องกิเลสตัณหาที่มันเสียดแทงจิตใจหรือบีบบี้จิตใจสัตว์โลกทั้งหลายให้รับความทุกข์ความทรมานจนกระทั่งถึงหาความหมายไม่เลยนี่มันก็มีมานานเหมือนกันไม่เห็นใครเลิศเลยเพราะมันเลยเราก็ควรจะเห็นโทษของมันบ้าง ส่วนความดีงามนี่ใครปฏิบัติไปได้เลิศเลยจนกระทั่งถึงขั้น nippan พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านถึงขั้น nippan ถ้าท่านปฏิบัติท่านเพื่อความเป็นคนดีฝ่าฝืนความชั่วไม่ทำตามความชั่วอย่างเดียว ท่านดัดแปลงตัวท่านไปทางความดีไปเรื่อยท่านก็ได้ความดีนี่เป็นมหามงคลแก่พวกเราถ้าเราได้นำพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเข้ามาสู่จิตใจเราเช่นเราเดินไปไหนนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามแต่รู้พุทโธได้ที่กระเทือนพระเจ้าทุกพระองค์เลิศไหมเนี่ยทำในหัวใจนี้กระเทือนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ธัมโมสังโฆกระเทือน ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทุกองค์ในหัวใจของเราวันหนึ่งวันหนึ่งควรจะให้อาศัยพุทโธธัมโมสังโฆบทใดก็ตามเข้าสู่จิตใจพอเป็นที่มงคลแก่เราบ้างนี่เรียกว่าเราไม่เสียชาติเสียทีที่เป็นชาวพุทธนะจะไม่มีเลยนี่มันพิลึกนะ พิลึกคือเหลือเกิน เกิดมาทั้งชาติได้พบศาสนาที่เลิศเลอแต่เราเลวไปทุกวันใช่ไหมได้นะให้ตั้งใจปฏิบัติเอาหลวงตาจะพูดยกตัวอย่างให้หลวงตาพี่น้องหลายฝั่งเพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจทั่วประเทศไทยนี่เทปโอ้อันนี้จะออกทั่วประเทศไทยใช่ไหม
ครับ
นี่แหละ
ครับ
เราจะเปิดให้พี่น้องหลายฝั่งจนกระทั่งถึงได้เขามาเขียนเป็นประวัติ หยดน้ำบนใบบัว ว่าหลวงตาปฏิบัติอย่างนั้นจึงมากลายเป็นหยดน้ำบัวในประวัติของหลวงตา เริ่มแรกก็หูหนวกตาบอดเหมือนกันกับท่านทั้งกับเราทั้งหลายนี่แหละกิเลสก็มีเหมือนกันมากความโลภก็มีความโกรธก็มีราคะตัณหาก็มี ไปเจอที่ไหนควรรักรักแม้จะสุดเห็นหมามันก็จะรักแต่ราคะตัณหามันไม่เลือกหน้านะเห็นหมามันก็ยังจะรักได้เนี่ยเราพยายามดัดแปลงเราเฉพาะยิ่งเวลาบวชแต่ก่อนเป็นฆราวาสก็ไปวัดไปวาเหมือนกันแต่ก็ไม่อะไรนักนะธรรมดาเหมือนโลกเขาแต่เวลาปฏิบัติศีลธรรมพอเข้าไปบวชนั้นชีวิตจิตใจหมุนเข้าสู่ศีลธรรมหมดเลย กิริยามารยาทของเราที่เคยปฏิบัติมาแต่ก่อนเป็นยังไง เราดัดเข้าหมดเลยให้สู่ ชีวิตจิตใจของนักบวชผู้มีศีลมีธรรมเข้มงวดกวดขันตลอดมาเรื่องศีลของเราเราไม่เคยไม่มีความเดือดร้อนในใจเลยตั้งแต่วันบวชมาจนกระทั่งถึงวันออกปฏิบัติเรียนหนังสืออยู่7 ปีเราไม่เคยได้ตำหนิศีลของเราว่าด่างพร้อยเลยเรารักษาเข้มงวดกวดขันตลอดมาเนี่ยทั้งที่กิเลสก็มีศีลธรรมก็มีบังคับกันตลอดความดีของเราจึงเป็นเครื่องบำรุงน้ำใจเราตลอดมาให้เกิดความอุ่นเราเป็นผู้มีศีลนั่นจากนั้นก็คือปฏิบัติเวลาปฏิบัติภาวนา นี่แหละตอนหนักมากนะทีนี้เร่งตั้งแต่เรื่องภาวนาศีลมีเป็นพื้นอยู่แล้ว เรื่องทางด้านศีลธรรมจิตของเราที่ว่าวุ่นขุ่นมัวไปตามกิเลสตัณหาเพศต่างๆนี้มันเหมือนกับถูก กลั่นกรองด้วยสารส้มสารส้มแป้งลงไปด้วยศีลด้วยธรรมด้วยภาวนาแป้งลงไปจิตใจก็ค่อยผ่องใสขึ้นมาผ่องใสขึ้นมาและแป้งลงไปเรื่อยๆตะกอนนอนก้นตะกอนจากตะกอนนอนก้นเอาตะกอนออกจนหมดน้ำใส แก้วใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นี่จิตของเราตั้งแต่วันอบรมมาแป้งด้วยสารส้มด้วยคือความเพียรตลอดมาจนกระทั่งจิตนี้บริสุทธิ์เต็มเหนียวเลยทีนี้ พอจะเหนียวแล้วก็เป็นหยดน้ำบริบัวนี่เลยที่จะมาเขียนในประวัตินี่สรุปความย่อๆนะคือของเราปฏิบัติตนจนกระทั่งเป็น หยดน้ำบนใบบัว <coughs> ไม่มีอะไรสงสัยมาเป็นเวลา53 ปีนี้แล้วฟังที่ลูกหลานฟังนี่เรียกว่าลูกหลานเท่านั้นเราบวชตั้งแต่นี้ยังไม่เกิดเข้าใจไหมเราได้บวชได้68 ปีฟังที่นี่ได้กี่ปี อย่างมากก็ได้30 เนี่ยเข้าใจไหม
ยังไม่ถึงค่ะ
เราจะต้อง68 ปีนี่เราปฏิบัติศีลธรรมมาตั้งแต่โน้นจนกระทั่งป่านนี้ธรรมะที่เราตะเกียกตะกายถึงขนาดที่สละชีวิตจิตใจของเราเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายเพื่อทำเท่านั้นเพื่อทำนั้นจะไม่ให้กิเลสครองใจเราได้ซัดกันจนกระทั่งกิเลสพังหมดไม่มีอะไรเหลือด้วยอำนาจแห่งธรรมที่เราตะเกียกตะกายนี้คาบมันช้าล้างมันไปหมดจิตใจสว่างจ้าขึ้นมาภายในหัวใจ ตั้งแต่วันนั้นขึ้นมาเราไม่เคยมีทุกข์จะมาแทรกในหัวใจเราเลยจนกระทั่งป่านนี้ฟังที่53 ปี เราไม่เคยมีทุกข์แม้นิดหนึ่งเข้ามาแทรกหัวใจมีแต่บรมสุขความหัวใจใจเพราะการปฏิบัติตัวเองด้วยความตะเกียกตะกายเอาเป็นตายเข้าว่าเหตุผลสมดุลกันแล้ว คือเหตุเราก็ทำเต็มเหนี่ยวของเราผลก็เลยเป็นที่พึงพอใจตั้งแต่วันนั้นมาก็ได้สั่งสอนโลกตลอดมาด้วยความเมตตาสงสารเราจึงไม่มีอะไรกับโลกนะ มีแต่สงสารโลกสั่งสอนโลกด้วยความเมตตาเท่านั้นที่จะหวังประโยชน์อะไรจากการสั่งสอนโลกเราไม่มีเราพอทุกอย่างแล้วนี่เราผลในการปฏิบัติความดีงามทำบูเจ้าเลิศเลออยู่อย่างนี้ล่ะขอให้ใครเอื้อมเข้าไปหาธรรมเป็นธรรมทันทีเอื้อมหากิเลสเป็นกิเลสทันทีอย่าไปเอื้อมกับมันนักกิเลสตัณหามันจะฟืนไฟเผาเราเราต้องเอื้อมเข้าสู่ธรรมจะเอาเป็นน้ำชโลม หัวใจเราให้มีความสง่างามร่มเย็นเป็นสุขเข้าใจเหรอแล้วปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีอย่างน้อยให้เป็นลูกศิษย์ที่มีครูมีอาจารย์แนะนำสั่งสอนเดินตามครู อย่าผาดโผนโจรทะยานจะตกเหวตกบ่อไปแล้วนะถ้าตั้งใจตัวปฏิบัติให้ดีแล้วมันก็จะค่อยเป็นคนดีคนดีแม้เป็นฆราวาสจิตใจไม่มีเพศนะไม่ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายดีเป็นดีอยู่ในหัวใจของคน ให้ตั้งใจปฏิบัติตัวให้ดีแล้วเราก็จะมีเป็นลูกศิษย์มีครูไปที่ไหนก็มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครอบครองหัวใจของชาวพุทธเราบ้านเมืองก็จะไม่ระส่ำระสายวุ่นวายกันดังที่เป็นอยู่อันนี้คือโลกไม่มีธรรมะ มีแต่ฟืนแต่ไฟจะเผาไม่จะเอาความเลิศเลอจากความชั่วช้าละมกมันจึงไปไม่ได้นะ มันยิ่งมาหยุดเท่าไรความชั่วพาคนที่คนดียิ่งจะพาร่มพาจมไปเยอะอย่าง เราจะเอาความเร็วซามแบบนี้ไปอวดความธรรมของพระพุทธเจ้าเจ้าจมไปด้วยกันเพราะฉะนั้นจึงต้องให้ต่างคนต่างปฏิบัติตัวเองแก้ไขตรงไหนไม่ดีให้แก้ไขให้ดีตัวของเราดีแล้วแก้ไขคนอื่นพอเป็นฐานะที่แก้ไขได้แก้ไขมันไปอบรมมันไปคนนั้น ก็ฟังคนนี้ก็อบรมต่างคนก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นบ้านเมืองก็มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยศีลด้วยธรรมของเราพระกันเข้าใจนะเมื่อหลวงตาสอนโลกหลวงตาไม่มีอะไรสงสัยแล้วในโลกนี้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรสงสัยจิตใจสว่างจ้าครอบโลกธาตุพูดมันเต็มยศอย่างนี้นะ เราพูดอย่างเต็มยันเพราะเราปฏิบัติมาก็ปฏิบัติอย่างเอาชีวิตเขาแลกผลได้มาสมกันกับเหตุที่ดำเนินเต็มที่ได้เป็นที่พอใจทุกอย่างหาที่ต้องติไม่ได้ในหัวใจตรงนี้ตั้งแต่วันที่ขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วจิตพอดีพอดีตลอดเวลาหาความทุกข์นิดหน่อยไม่มีนอกจากความทุกข์ที่เป็นอยู่ในธาตุขันธ์เจ็บนั่นปวดนี้เป็นธรรมดาเหมือนโรคทั่วไปเพราะอันนี้เป็นก้อนสมมุติธาตุขันธ์มันก็มีเจ็บไข้เลยปวดเจ็บหัวต่อร้อนแต่มันไม่สามารถที่จะซึมซาบความทุกข์เข้าไปหาใจได้เลยมันก็เป็นตามสภาพของมันนี่ผลในการปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ขอให้ลูกหลานทั้งหลายนำไปปฏิบัติไม่ได้มากวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าลืมพุทโธธัมโมสังโฆอย่าลืมถึงความล้มความตายจะเป็นการเหยียบเบรกห้ามล้อนะมันไม่เตลิดเปิดเปิงด้วยความเพลิดเพลินไปเลยถ่ายเดียวมันจะมี ความรู้เนื้อรู้ตัวแล้วลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆแล้วสร้างความดีแล้วงับตัวด้วยในสิ่งชั่วช้าและหมกทั้งหลายเข้าสู่ความดีเสมอเราจะมีความสุขความเจริญเย็นใจเอาละวันนี้พูดเพียงเท่านี้สมควรกับปีใหม่ปีเก่าแล้วเอาละขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาลูกหลานทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ